วันนี้เห็นว่าอาจารย์เนี่ยมีของดีจะมาเล่า
Thailand Marketing Webinar จากสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะครับ
มันมีอะไรที่เป็นไฮไลท์
ปีนี้จะใช้หัวข้อว่า Marketing Big Change
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการการตลาดมันจะเปลี่ยนอะไรได้อีกอาจารย์
เปลี่ยนยุคปีนี้นะครับจะเปลี่ยนยุคจาก 5.0 ขึ้น 6.0 ที่เราเคยคุยกันในรายการของเรา
นี่ขึ้น 6.0 แล้วเหรออาจารย์
6.0
รู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นเหมือนซอฟต์แวร์เก่าๆมากเลย
เหมือนผมเหมือนเป็น Windows 3.11
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันบอกกับใครที่จะไปฟังมั่งอาจารย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ biz genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับเจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาวันจันทร์นะครับ 4:30 นคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้รอฟังได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนต์ชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 และ bizclass.com อาจารย์ครับ วันนี้เห็นว่าอาจารย์เนี่ยมีของดีจะมาเล่า
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องหวยออกหรือว่าเครื่องรางของขลัง
อันนั้นเนี่ยเอาตัวยังไม่รอดเลย มันก็เลยไม่กล้าเล่า <laughs> แต่ว่า
อาจารย์มีอะไร
นักการเมืองเขาถูกหวยกันจริงจังมากเลยเนาะ
ทำไมอาจารย์คุณ
ไม่รู้เหมือนกัน
ล่าสุดก็จะมีคุณทิมพิธาที่ถูกหวย2ตัว
ใช่แล้วก็เห็นคุณหญิงสุดารัตน์ถูกหวยลูกสาวก็ถูกด้วย
ฮะ ตายแล้วอยากถูกบ้างจังเลย
<laughs> คุณเล็กซื้ออย่างนี้สิมันมีวิธีการหนึ่งที่จะถูกหวยได้ทุกงวด
ฮะทำไมครับ ฮะ
ซื้อถูก2ตัวแล้วกันก็ซื้อตั้งแต่00ถึง99 ซื้อ100ใบจะถูกใบหนึ่ง
ฮะ คำนวณกลับมาออกขาดทุน <laughs> มันต้องถูกสักทีนึงแหละ
มันถูกแน่นอนถูกแน่นอน
ซื้อ100หมายเลข
ใช่
มันถูกสัก1ใบ
ถูก
ค่าลอตเตอรี่กลับมาไม่คุ้ม
<laughs>
แล้วจะทำไปทำไม
เวลาใครมาบอกว่าถูกหวยทุกงวดนะผมจะถามว่าซื้อกี่ใบแล้วซื้อกี่เลขคือถ้าซื้อทุกเลขขนาดนี้มันจะถูก
อ่าฮะ
แล้วมันคุ้มไหมอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็จะยังซื้อหวยต่อไป จากการนำเสนอของข่าวและสื่อต่างๆที่มองว่ามันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคนได้ในชั่วข้ามคืน
แหม แล้วแต่ความเชื่อถ้าอย่างผมนักวิชาการก็จะเชื่อเรื่องของความน่าจะเป็น กับการคำนวณแล้วรู้สึกว่าเล่นเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่เยอะมากเลยจะแพ้
ฮะฮะ อาจารย์เชื่อไหมว่าคนที่ถูกหวยเนี่ยคิดอยู่เรื่องเดียวและเล่นหวยเจ๊งมาทั้งชีวิตรวมถึงคนรอบตัวผม <laughs> เจ๊งมาทั้งชีวิตมันมีอยู่แค่จุดจุดเดียวคืออาจจะเป็นคนนี้ที่เราเฝ้าคอยใฝ่คว้า
อ๋อ นั่นแหละก็ต้อง
อาจจะเป็นเรามันอาจจะเป็นเรา
ใช้อย่าง ครับก็ต้องคือสนุกได้คิดว่าเป็นสนุกละกันสนุกได้ถูกกฎหมายแต่ต้องระมัดระวังคือ คุณเล็กเคยเดินแล้วเจอเงินตกแล้วได้เก็บเงินที่มาใช้ฟรีป่ะ
เด็กๆเก็บหลังๆไม่กล้าเก็บอาจารย์
แล้วได้เจอบ่อยป่ะ
ไม่ค่อยน้อยมาก
เนี่ย เหมือนกันคือแล้วแต่จะจำตอนนั้นได้ถูกป่ะ
จำได้จำได้
จำตอนเหมือนกันคือ ในทางการตลาดเนี่ยในการพฤติกรรมผู้บริโภคเราเชื่อว่า ท่านจะจำได้และรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีจังเลย อยากได้สิ่งนั้นอีกแต่จริงๆโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ในชีวิตมันน้อยมากเลยมันเกิดขึ้นครั้งสองครั้งของชีวิตแต่จำได้
คือถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัวแค่2ครั้งในชีวิตเนี่ยปลื้ม
ปลื้ม
แต่ที่เจ๊งหรือว่าไม่ถูกอีกประมาณ 8,452 ครั้งลืม
ลืม
<laughs> ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรอพลิกชีวิตจากหวยมาพลิกชีวิตด้วยความรู้ทางด้านการตลาดที่อาจารย์จะแชร์วันนี้ดีกว่า
ครับวันนี้ก็ นำเรื่องราวดีๆจากสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะครับหรือ Marketing Association of Thailand นะครับ
ฮะ
สมาคมนี้เป็นสมาคมที่ก่อตั้งมายาวนานแล้วนะคุณเล็กหลายสิบปีเริ่มต้นตั้งแต่สมัยดร.เทียมโชคพัฒนากับทีมนักธุรกิจใหญ่ๆของประเทศนี้ก็
ครับ
ร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ตั้งเป็นสมาคมการตลาดขึ้นมา ครับสมาคมการตลาดก็ตั้งอยู่ที่ถ้าเป็นสถานที่นะอยู่ที่ถนนพระราม 4 ครับตึกลุมพินีครับก็
ครับ
อยู่กันมายาวนานตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็เป็นที่รวมของนักการตลาดที่มีชื่อเสียงนะครับอันนี้ก็กลุ่มที่1กลุ่มที่ 2คือคณาจารย์ด้านการตลาดครับแล้วก็กลุ่มที่3สำคัญมากเลยคือน้องๆยุวสมาชิกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ คืออะไรอาจารย์
ก็คือน้องๆที่เรียนด้านการตลาดอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ที่สมาคมงั้นเรามีตั้งแต่รุ่นเดอะ
ฮะ อืม
ครับรุ่นวิชาการแล้วก็มีรุ่นใหม่ซึ่งเติมเข้ามาเสมอมันก็เลยกลายเป็นสมาคมที่มีเรื่องราวต่างๆที่แข็งแรงแล้วก็น่าสนใจ
อืม ฟังดูมันเป็นสังคมมันเป็นเครือข่ายที่ดูดีจัง
ครับแล้วก็ healthy มากข้างในเนี่ยบรรยากาศจะพี่ๆน้องๆมากแล้วก็มีเรื่องราวความรู้ใหม่ๆแล้วก็จุดประกายความคิดกันด้วยนะ
ฮะ ฮะ
เรื่องที่เราทำกันเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเราทำเรื่องของการ เชิดชูทั้งนักการตลาดแล้วก็แคมเปญการตลาดที่ดีอันนี้เราทำกันอยู่แล้วสมาคมอื่นๆก็ทำกันแต่ว่าเราจะมีกลุ่มที่เชิญผู้บริหารด้านการตลาดสูงสุดของประเทศ
ครับ
เราที่เรียกว่า CMO Council
ครับ
ครับไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ได้แต่ว่าเอามารวมกันแล้วก็มาแชร์ความรู้กัน
อืม
ให้ ผู้บริหารด้านการตลาดของไทยแข็งแกร่งเทียบเท่าหรือดีกว่า นักการตลาดจากต่างประเทศ
คนคงสงสัยคุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมว่าแหมก็นักการตลาดเรียนก็เรียนมาแล้วนี่ไง 4P นี่ไง4P แล้วก็ ตำราก็สอนกันมาจะเอาอะไรมาแชร์กันนักหนาและยาวนานขนาดนั้น
ครับเพราะลูกค้าเปลี่ยนไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวพี่ที่ SCG ก็จะมาเล่าว่าลูกค้ากลุ่ม B2B และลูกค้าเวลาเขาไปที่เวียดนามเขาไปสเปนตอนนี้เขา SCGP เนี่ยเขาไปเปิดอยู่ที่สเปน
ฮะ
ทำธุรกิจเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ เช่นไซลิง
ฮะ อืม
ครับ ถุงใส่น้ำเกลือ อุปกรณ์การแพทย์พวกนี้มีดผ่าตัดที่เป็นพลาสติกอะไรเงี้ยเขาจะมาบอกว่าเอ๊ะในยุโรปเนี่ยพวกบริษัทด้านการแพทย์เนี่ยพฤติกรรมเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างเงี้ยแชร์กันมาทางฝั่งของสหพัฒน์เองทางฝั่งของBJC หรือ Big C เองก็จะบอกว่าเอ๊ะลูกค้าค้าปลีกตอนนี้ในเมืองไทยเป็นยังไงคือ
ครับ
คุยไปคุยมาเนี่ยมันเป็นการแชร์และแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าในภาพรวม
นี่คือข้อมูลที่มีค่าคือพฤติกรรมผู้บริโภคและลูกค้าเปลี่ยนไปอย่างไรดังนั้นใครที่เป็นนักเรียนการตลาดหรือเคยเรียนการตลาดมาแล้วบอกการตลาดเหรอรู้หมดแล้วห้ามพูดแบบนี้
ใช่แล้วก็ใครที่ยังอยู่ในระดับเรียน
อ่าอ่า
ในมหาวิทยาลัยอยู่ไปสมัครเป็นยุวสมาชิก
อืม
สมาคมการตลาด อย่างเนี้ย
คนละอันกับยุวกาชาดถูกไหมอาจารย์
ใช่แต่ว่า ตั้งใจดีเหมือนกัน <laughs> ตั้งใจดีเหมือนกัน
แม้ผมจะอยากเป็นยุวกาชาดในตอนเด็กแต่ผมรู้ข้อจำกัดตัวเอง
<laughs> ขออภัยด้วย ในอนาคตอาจจะมีทางเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ไม่ยุวะแล้วไง แต่ว่า
ต่อครับ
อย่างไรก็ดีนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าก็จะมีโครงการอื่นๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วก็วันนี้อยากคุยโครงการบางโครงการให้ท่านฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเอาน้ำจิ้มมาฝากด้วยนะครับโครงการหนึ่งจะเกิดขึ้นวันที่4วันที่5สิงหาคมนี้คุณเล็ก
ครับ
ชื่อ Thailand Marketing Webinar
Thailand Marketing Webinar คืออะไรครับอาจารย์
คือสมัยก่อนเราเรียกว่า
ครับ
seminar ก็คือสัมมนาคนก็จะแห่กันมาอยู่ในพื้นที่เดียวตอนนี้เปลี่ยนเป็น webinar คือ มารวมกันบนออนไลน์ก็ได้หรือจะมาออฟไลน์ก็ไม่ว่ากันเป็นการประสานกันระหว่างเว็บกับ
อืม
seminar กลายเป็น Thailand Marketing Webinar งานสำคัญที่สุดอีกงานหนึ่งของประเทศไทยในเชิงการตลาด
เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบนี้หมดนะอาจารย์ใครว่างมามาใครไม่ว่างมาแต่อยากฟังก็ฟังออนไลน์
สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นโครงการแบบนี้คุณเล็กสมาคมเนี่ยเราจะจัดวันนักการตลาดสัญจร
ครับ
ที่กรุงเทพเนี่ยเราจะมีวันนักการตลาดแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็จะรวมแต่ว่า ท่านที่อยู่ในภูมิภาคก็จะบ่นว่าโอ้โห คือกรุงเทพเนี่ยอยู่ตรงกลางก็จริงแต่ กว่าจะมาจากโคราช3 ชั่วโมงเหมือนกันนะ
ครับ
กว่าจะมาจากเพชรบุรีบางท่านเนี่ยลงไปอยู่กระบี่ภูเก็ตหาดใหญ่คือเชียงใหม่คือโอ้โหกว่าจะรวมกันเข้ามาเนี่ยต้นทุนมันสูงมาก
ครับ
ครับแล้วก็ลำบากในการเดินทางดังนั้นเนี่ยวันนักการตลาดแห่งประเทศไทยที่กรุงเทพก็ดีแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีเวลา ไม่สะดวกเนี่ยช่วยสัญจรเราก็ต้องสัญจร
อืม
ครับสัญจรไปที่อีสาน1ครั้งต่อปีสัญจรไปที่เชียงใหม่ ที่ภาคเหนือ1ครั้งต่อปีแล้วก็ไปที่ภาคใต้แล้ววิธีการก็คือร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในภูมิภาค
ครับ
คือที่ภาคอีสานเนี่ยก็ได้ม.ขอนแก่น ภาควิชาการตลาดที่ม.ขอนแก่นกรุณาช่วยเป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็น partner กับเราภาคเหนือเนี่ยได้มช.
ครับ ครับ
ก็คือม.เชียงใหม่ภาคใต้เนี่ยเราได้มอ.กับม.หาดใหญ่ร่วมมือกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงมากเลย
อืม
วันดีคืนดีก็บอกว่า สมาคมเองเนี่ยก็สมาคมเล็กๆเดินทางไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยเอาทุกภูมิภาคมารวมกันและจัดเป็นครั้งเดียวบนเว็บเรียก webinar
อืมมันมีอะไรที่เป็นไฮไลท์อาจารย์
ไฮไลท์เนี่ยครับปีนี้จะใช้หัวข้อว่า Marketing Big Change
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการการตลาด
ใช่จะ ถ้าภาษาโบราณบอกเรานั่งคุยกันแต่สุดท้ายเราตัดทิ้งนะ คือมาการเปลี่ยนแปลงครั้งเอกอุ
อาจารย์อะไรคือเอกอุอะ
ใหญ่มากมหึมา
เอกอุบางคนเด็กสมัยนี้อาจจะเอ๊ะมันอ่านว่าเอกับอุหรือว่า อะไรคือเอกอุคะ
มันไม่การตลาดแล้วมันไม่การตลาดแล้วสุดท้าย คุณเล็กสุดท้ายเราก็เลยตกลงว่าใช้ภาษาอังกฤษ
อ่า
Big Change เนี่ยคนทั่วไปรู้จักแหม
อ่า
Big คำว่า Big แปลว่าใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นไม่ต้องมานั่งแปลหรอกแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของการตลาด
อ่าอ่าฮะ มันจะเปลี่ยนอะไรได้อีกอาจารย์
เปลี่ยนยุค
ฮะ
ปีนี้ประการตลาดปีนี้นะครับจะเปลี่ยนยุคจาก 5.0 ขึ้น 6.0 ที่เราเคยคุยกันในรายการของเรา
อาจารย์สมัยผมเรียนปริญญาโทนะยัง 3.0
3.0 คุณเล็กเรียนตอน 3.0
นี่ขึ้น 6.0 แล้วเหรออาจารย์
6.0
รู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นเหมือนซอฟต์แวร์เก่าๆมากเลย
เหมือนผมเหมือนเป็น Windows 3.11
6ทำไมแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไงอาจารย์
คือ เราเคยคุยกันในรายการว่า Marketing 3.0 เนี่ยเริ่มจาก 1.0 มันสินค้าเป็นหลัก คุณภาพต้องมาก่อน 2.0 คือลูกค้าเป็นหลักต้องเข้าใจลูกค้า
ครับ
3.0 คือต้องเข้าใจมนุษย์แม้จะไม่ใช่ลูกค้าเรา
ครับ
ครับคือไม่ใช่ดูแลแต่ลูกค้าช่วยดูแลคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกค้าด้วยเราจึงเป็นคนดี
ครับ
อันนี้คือ 3.0 4.0 คือ Digital Marketing
ครับ
5.0 คือใช้ดิจิตอลดูแลมนุษย์ แต่ 4.0 มันดิจิตอลมากเกินไป
ครับ
มนุษย์หาย
อ๋อฮะฮะ
5.0 ก็เลยบอกว่าใช้ดิจิตอลมาดูแลมนุษย์เทคโนโลยี
ฮะ
for humanity ครับ ก็เลยมาถึง 5.0 ปีนี้ Professor Philip Kotler และทีมก็คือเฮอร์มาวานคาตาจายาแล้วก็อีวานสเทียนวัน
ครับ
ซึ่งเขียนหนังสือ 5.0 แล้วก็ทำให้เกิดยุคใหม่ทางการตลาดเดือนตุลาคมนี้จะออก
อืมอืม
6.0 ครับเปิดตัวที่ประเทศไทย
ว้าว
เชียงใหม่เพราะว่างาน
ฮะ
World Marketing Forum อ่ะปีนี้จัดที่ประเทศไทย
ฮะ
ปีนี้เป็น Big Change ทางการตลาดมาก เราก็เลยเอาน้ำจิ้มมาบอกกันตั้งแต่เดือนสิงหาคม
อืม
Marketing Big Change 6.0 คือ Marketing in the Metaverse
ฮะ
คือไม่ใช่แค่ดิจิตอลนะและดิจิตอลเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆของ Metaverse เท่านั้นเราจะมานั่งคุยกันว่า ดิจิตอลนี่เรื่องใหญ่มากแล้วนะ แต่ Metaverse ใหญ่กว่า
อืม
ยังไงบ้าง จะคุยกันในงานคุยกันในงานนี้
รอฟัง เออ รอฟังแล้วอย่างนี้เนี่ยมันบอกกับใครที่จะไปฟังมั่งอาจารย์
แบ่งเป็น2วันคุณเล็ก
ฮะ
แล้วก็ จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจนวันแรกวันที่4สิงหา
ครับ อืม
เป็นผู้ประกอบการทั่วประเทศ
ครับ
ครับจะมี คุณอ้อมดังใจทวินอนันตชัยซึ่งพี่อ้อมเนี่ยแกดูแล Intech เป็นบริษัทวิจัยตลาด จะมาเปิดแล้วก็คุยให้ฟังภาพรวมก่อนเลยทั้งหมดว่าลูกค้าเปลี่ยนยังไง
ครับ
เล่าเป็นข้อๆให้ฟังในยุคที่มีการเปลี่ยนผ่านครั้งรุนแรงครั้งนี้อ๋อแต่ก็มีพี่คุณบุรณินทร์รัตนสมบัติด้วยนะนายกสมาคมการตลาดก็จะมาพูดเปิดภาพรวมให้ฟังก่อนแล้วก็ต่อด้วยพี่อ้อมดังใจทวินครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีกูรูด้านการตลาดด้านต่างๆและที่สำคัญคือเราเชิญ
ครับ
กูรูหรือผู้ประสบความสำเร็จด้านการตลาดในภูมิภาค
ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ไม่ใช่
ฮะ
ในประเทศไทยแต่ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ
อ๋อในประเทศไทย อ่า
นำมาในภูมิภาคคือ ให้มช.เฟ้นตัว ให้มอและมหาดใหญ่เฟ้นตัวจากภาคใต้ให้มขเฟ้นตัวจากภาคอีสานแล้วประกบกัน แล้วมาเล่าสู่กันฟังแชร์ให้ฟังว่าที่ตอนนี้เขาพัฒนาธุรกิจของตัวเองเข้าสู่ยุคใหม่ๆเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจเราจะได้เห็นข้อมูลใหม่ๆที่เข้าใจคนที่เป็น
อืม
local customers ได้มากขึ้น
ครับนี่คือวันที่4ใช่ไหมฮะ
ครับ วันที่4สิงหา
ครับแต่มีอีกวันหนึ่งเหรอฮะ
มีอีกวันหนึ่งวันที่5คือ
วันที่5 อาจารย์
วันที่ 5เนี่ยตอนเช้าเป็นวันที่อาจารย์คุยกัน ตอนเช้า
เวลาอาจารย์คุยกันคุยอะไรอาจารย์
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณเล็กเตรียมหัวข้อไว้แล้ว
หมายถึงในทางที่ดีนะที่เราได้นะอาจารย์
ครับ เรื่องเมาลูกศิษย์ก็มีเหมือนกันว่าเด็กน้อยนี่น้อย
เมาส์สิหรืออาจารย์กันเองเนี่ยไม่ต้องเล่า คุยอะไรกัน
ตอนเช้าเราจะเป็น กลุ่มอาจารย์เราเรียกว่า
ครับ
โครงการ Training the Trainers Train the Trainers ก็คือตอนเช้าเป็นแต่เราทำอย่างนี้ทุกปีนะครับคืออาจารย์จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ทันสมัยเพื่อเราต้องส่งไปให้กับลูกศิษย์เรา ครับแต่ว่าบางทีมันมีหัวข้อบางหัวข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนในอุตสาหกรรมอื่นเช่น ใช้เครื่องมือการสอนอะไรนะช่วงนี้
อ๋อ พี่ยังใช้แผ่นใสอยู่เลยค่ะน้องเอก
ไม่มีการตลาดไม่มี
<laughs>
การตลาดยืนยันอาจารย์กระจาดของพวกเราทันสมัย
ไม่มี ยืนยัน ไม่มีแล้วมันเป็นเรื่องอดีตคือเครื่องขายแผ่นใสตอนนี้ถูกแยกชิ้นส่วนขายเศษเหล็กแล้วฮะ
ครับ <laughs> แล้วก็ ตอนบ่ายจะเป็นน้องๆนิสิตนักศึกษาคือนักเรียนด้านการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเราทำวันที่4เนี่ยเป็นผู้ประกอบการตลอดทั้งวันวันที่5ตอนเช้าเป็นอาจารย์ตอนบ่ายเป็นนิสิตนักศึกษาครับงั้น
อืม
แล้วบางคนก็บอกว่าแต่ก็อยากฟังหมดเลยนะ ไม่ว่ากันครับท่านฟังได้หมดเลยครับ
ฮะ
ครับแล้วก็ ตัวงาน seminar เนี่ยท่านต้องรีบลงทะเบียนเพราะว่ามันมีที่นั่งฟรี อยากกระจายความรู้ให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านสนใจมันมีที่นั่งฟรีอยู่ท่านต้องรีบลงทะเบียนครับวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาเริ่มเปิดลงทะเบียนแล้ว
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังเปิดลงทะเบียนอยู่รีบเข้าไปในเว็บไซต์ของ Marketing Association of Thailand สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยพิมพ์ง่ายๆก็คือ mat.or.th ครับ
ฮะ
แม
mat.or.th แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดไปลงทะเบียนซะ
ครับในวันที่เป็นวัน Public ก็คือผู้ประกอบการเนี่ยผมแนะนำให้ท่านไปตั้งแต่เช้า
อืม
คือขึ้นไปบนออนไลน์ก็ได้คำว่าไปสมัยนี้คือขึ้นไปบนออนไลน์ก็ได้นะหรือถ้ารู้สึกว่าเดินทางสะดวกเราจะจัดงานกันที่
ครับ
K+ ตรงสามย่านนี่เอง
ครับ
ครับก็ได้รับความกรุณาจากกสิกรไทย ครับห้องประชุมใหญ่เราก็จะเข้าไปแล้วก็เจอกันงั้นเจอกันทั้งออฟไลน์และออนไลน์ไปฟังกันว่าอุ๊ยมันมีเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคใหม่ๆอะไรบ้างออกมาเป็นข้อๆให้ชัดเจนจากงานวิจัยแล้วก็คุยทั้งวันเลยในเรื่องของผู้ประกอบการว่าเขามี
ฮะ
best practice อะไรกันผมจะไปช่วงเย็น
อ๋อฮะ
ครับไปเจอท่านแล้วคุยว่าหลังจากคุยกันมาหมดแล้วเนี่ยนะเทรนด์การตลาดที่จะเกิดขึ้นหลัง 6.0 มีอะไรบ้าง
โอ้อาจารย์รวบยอดให้เลย
จะรวบตอนเย็นให้
ฮะ
ครับงั้นก็ชวนไปนะครับ ส่วนวันท่านใดที่เป็นคณาจารย์นะครับก็กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ว่าเราจะคุยกันวันที่5ตอนเช้าวันที่5ตอนเช้าเนี่ยเราจะคุยกัน2ประเด็นประเด็นเรื่องหนึ่งคือประเด็นเรื่องของเนื้อหาของการเรียนการสอนอันที่2คือเครื่องมือ ที่ใช้ในการเรียนการสอน
ฮะ
ChatGPT เอามาใช้กับการเรียนการสอนทางการตลาดได้อย่างไรบ้าง
อ๋อนั่นสิไม่คิดว่ามันจะใช้ได้เหมือนกันนะอาจารย์
ผมใช้ตรวจข้อสอบมานะคุณเล็ก
ใช้ ChatGPT เนี่ยนะตรวจข้อสอบ แล้วมันตรวจได้เหรออาจารย์
ตรวจได้นี่ผมวิธีการเล่นผมมีหลายอย่างที่ผมเล่นกับ ChatGPT มากแต่ต้องซื้อ
ฮะ
GPT 4 นะ
ฮะ
คือ ตั้งมันอยู่ที่เราสั่งอะไรกับมันแล้วมันฉลาดมากแต่ต้องไม่ใช่ว่ามันต้องใช้ว่าเขา เพราะว่าถ้าพูด
อาจจะเรียกว่าน้องในวันข้างหน้าฮะ
น้องเพราะ รักกันเพราะว่า
ฮะ
ถ้าพูดจาไม่ดีกับเขาหรือไม่พูดจาไม่ดีกับน้องเขาอ่ะ เขาจะทำงานไม่ค่อยดีนะ
อ๋อเขาจะเรียนรู้เหรอฮะ
เขาฉลาดครับอย่างเช่น
ฮะ
เราใช้คำสั่งภาษาอังกฤษเนี่ย สั่งเลยคือ
ฮะ
ทำตรวจแกรมมาให้หน่อย
อืม
ตรวจแกรมมาให้หน่อย จะตรวจมาก็ทำได้ดีนะแต่อาจจะไม่ดีเท่าบอกว่า could you please
อ๋อฮะ
กรุณาขอความกรุณาน้องช่วยตรวจแกรมมาให้หน่อยมันจะเพราะกว่า
ฮะ อืม
มันจะทำออกมาดีกว่าเหมือนคนเลยคุณเล็กมันมีความรู้สึกมันมีอารมณ์มันมีอะไรก็ไม่รู้อันนี้คือ ChatGPT แต่ผมใช้ตรวจข้อสอบทำอย่างนี้ผมก็บอกว่า ข้อสอบผมเป็นข้อสอบด้านการตลาดอย่างนี้ถ้าตอบมาแบบนี้ผมให้70 ถ้าตอบมามีเรื่องนี้นี้ด้วยผมให้75ถ้ามีตัวอย่าง3ตัวอย่าง
ครับ
ผมให้80ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ผมให้85ผมก็เขียนไปครบถ้วนนี่คือคำสั่ง ครับ ตรวจข้อสอบจากข้อความต่อไปนี้แล้วใส่ข้อความที่เด็กส่งมามันก็บอกเลยอันนี้75
ในระยะเวลาอันรวดเร็ว
เดี๋ยวนั้นเลยแล้วใส่ข้อความนี้
ครับ
ไป ข้อความจากเด็กเนี่ยไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจเสร็จปึ๊บใน5นาทีเราไม่ต้องอ่าน
ว้าว แล้วผลการตรวจเป็นยังไงครับ
ทีนี้วิธีการเล่นของผมคือผมไม่สามารถเอาคะแนนนี้ไปให้กับนิสิตได้เพราะผมไม่มั่นใจและมันอันตรายผมก็
ฮะ
จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครอยู่แล้วมันหลายสิบคนเก็บคะแนนของ ChatGPT ไว้ก่อน ผมตรวจมือ เอาคนนี้ 75 คนนี้ 80 คนนี้ 85 คนนี้ 90 เอามาเทียบกัน
เป็นไงครับ
แทบไม่ต่างเลยคุณเล็ก
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันอย่างน่ากลัว
แสดงว่าโจทย์ที่สำคัญคือมนุษย์สมัยนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่โจทย์ว่าเรียนไปเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง แต่อาจจะ advance หรือว่าก้าวหน้ากว่านั้นคือ เรียนไปเพื่อจะสั่ง AI ให้ทำอะไรบางอย่าง
ใช่ที่เราเรียกว่า prompt อ่ะต่อไป prompt engineer คือการสร้างคำสั่งที่ดีอ่ะไปให้กับ
ฮะ
AI เพราะ AI ก็พร้อมรับทำงานแต่ถ้าสั่งงานไม่เป็นพูดจาไม่รู้เรื่อง
อืม
เขียนไม่รู้เรื่อง AI จะทำเพี้ยน
ฮะ
เช่น บอกให้ ทำบทความนี้ให้สละสลวยหน่อย เช่น please beautify this เราต้องการให้มันปรับแกรมมา ปรากฏมันเขียนใหม่ให้หมดเลย
อืม
เออ ไม่เรายังอยากได้โครงสร้าง 4 ข้อเหมือนเดิม ไม่ต้องมาเขียนใหม่ให้เรา
ครับ
ครับ มันไพเราะมากขึ้น แต่มันอ่านอ่านอ่านแล้วไพเราะ แต่มันจำยากเรายังอยากได้สี่ข้อเราต้องเขียนให้ชัดเลยว่า please beautify this คือทำให้สละสลวยมากขึ้น โดยยังคงสี่ข้อนี้ไว้เหมือนเดิมื
อ ม แล้วมันก็ทำได้
ทำได้
ว้าว
สั่งให้มันถูกมันจะทำได้ ถ้าไปสั่งงงงสั่งไม่รู้เรื่องต่อไป เราจะใช้ AI ได้ไม่เต็มที่คำถามคือ เนี่ยเมื่อกี้ยกตัวอย่างการตรวจข้อสอบ การเขียนบทความ การตรวจแกรมมาพวกนี้เนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น อาจารย์ด้านการตลาดเอา ChatGPT ไปทำอะไรกับการเรียนการสอนได้อีก
ต้องรอฟังนะเนี่ยในวันที่ 4และ5ถูกไหมครับ
ใช่ครับมันนี่คือ5ตอนเช้า ผมว่า
ฮะ
ถ้าผมเองก็รอฟังคือผมไม่ได้พูดเองนะครับ จะมีอย่างนี้ครับ ผมอาจจะพูดเกริ่นนำเรื่องราวต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีตัวแทนคณาจารย์ จากมข มช มอ มหาดใหญ่ ซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมขึ้นเวทีคุยกัน อันนี้ฝั่งอาจารย์ แล้วจะมี คุณจิ๊บสุรศักดิ์ซึ่งเป็น รองเป็น อุปนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยที่เก่งด้านนี้
ครับ
ซึ่งเป็นคนที่ไม่ใช่อาจารย์มาเล่าให้ฟังว่าคนที่เข้าใจเรื่อง ChatGPT เนี่ย เขาใช้อะไรกับธุรกิจ แล้วเขาคิดว่าเอาอะไรมาใช้กับการเรียนการสอนทางการตลาดได้บ้าง
นี่แค่ฟังก็ล้ำแล้วนะฮะฝั่งที่เป็น ChatGPT ก็มีการตลาดที่จะเปลี่ยนไป Metaverse ก็มี
ครับ แล้วก็ท้ายที่สุดตอนบ่าย น้องๆ ก็จะได้ฟังเรื่องราวพวกนี้คือนิสิตนักศึกษาเองก็จะได้ฟังเรื่องราวพวกนี้ในแบบย่อยง่ายๆ เอาไปใช้ได้เลยว่าโลก Metaverse เนี่ยกับการตลาดในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง จริงๆ ถ้า เรา อยากจะไป 2 วันเลย แล้วก็เนียนเป็นนิสิตนักศึกษาด้วยก็ได้ความรู้อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย2วันนี้ดูได้ตลอดฟังได้ตลอดเต็มที่
ก่อนเนียนเป็นนิสิตนักศึกษาดูความพร้อมของตัวเองก่อน
<laughs>
<laughs> ถ้าเนียนแล้วไม่ได้ก็ไปแบบประชาชนทั่วไป
ไม่คือความพร้อมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ใบหน้านะคุณเล็กความพร้อมของเราอะอยู่ที่จิตใจว่าเรากำลังจะเปิดรับสิ่งใหม่ว่าเราต้องไปอย่างเปิดใจรับสิ่งใหม่
<laughs> เอาเหรอฮะเอาเหรอฮะ อ๋อ เลยชื่อว่านักศึกษาไงมาเพื่อที่จะศึกษา
ใช่ นักเรียนนักศึกษาเราจึงเป็นนักเรียนนักศึกษากันเสมอ
เกิดผมอยากใส่ชุดนักเรียนขึ้นมาคนก็จะพูดจีนกับผมขึ้นมาทันทีเลย
มันอยู่ที่ใจ
<laughs> นี่แล้วเมื่อกี้นี้
แต่ก็เหมือนนะวันนี้เหมือนนิสิตมากเลยคุณเล็ก
ผมอยากใส่คอสองออกมา
ครับ <laughs> นักเรียนเลยใช่ไหม
อันหนึ่งที่อาจารย์พูดดีคือมีองค์ความรู้จากอาจารย์ในแต่ละมหาวิทยาลัยทั่วทั้งภูมิภาคเนี่ย เรารู้หรือไม่ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคก็เอาคนไทยเหมือนกันมันก็เหมือนกันคำตอบคือไม่เหมือนเช่นแค่การจะซื้อไอศครีมรับประทานเนี่ยคนภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานพฤติกรรมการซื้อไม่เหมือนกันและช่องทางการซื้อก็ไม่เหมือนกัน
ความหวานที่ชอบยังไม่เท่ากันเลย
อ๋อเหรอฮะ
แต่ละอุ้ยความเรามีคน มาสอนผมเรื่องนี้คือ เป็นบริษัทไอศครีมที่ไม่ได้เป็นบริษัทไอศครีมที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า
ฮะฮะฮะ
แต่เขาบอกว่ารู้ไหมว่าเขาจะรับคำชมบอกชื่อปั๊บเขาจะบอกเลยว่าเขาอร่อยแต่จริงๆอ่ะสูตรความหวานอ่ะของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน
อ๋อถ้าผมกินเชียงใหม่กับขอนแก่นบางทีรสชาติอาจจะคนละแบบ
ไม่เหมือนกัน กรุงเทพกับปทุมธานียังหวานไม่เท่ากันเลยคุณเล็ก
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า
ทำไมเขาบอกว่า คนปทุมกินหวานกว่าผมก็ไม่มั่นใจนะ
ฮะฮะ
ว่าทำไมแต่เขาศึกษามาแล้วเขาพบว่าปทุมหวานกว่า
เอาอย่างนี้อาจารย์อย่างเงี้ยเคยได้ยินว่ามีร้านกาแฟแบรนด์หนึ่งขยายเยอะเลย กินต่างสาขารสชาติไม่เหมือนกันก็อาจจะจริง
ใช่ ใช่
อ่า
น่าสนใจมากคือเรื่องพวกนี้คือเราจะไม่มีองค์ความรู้อย่างนี้นะต้องเป็นคนที่ทำและอยู่ในพื้นที่ต่างๆมาเล่าสู่กันฟังว่าเขามีองค์ความรู้อะไรบ้าง
อ่า
เราได้ปรับตัวถูกแล้วก็สนุกกับการที่เราจะเข้าสู่ตลาดที่เป็น local ในภูมิภาคมากขึ้น
ดังนั้นอาจารย์ทิ้งท้ายฝั่งงานของ MAT ไว้หน่อยครับ
ครับก็วันที่4วันที่5นี้นะครับสิงหาคมเรียนเชิญท่านใครที่ยังไม่ได้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยไปลงชื่อไว้แล้วก็เราก็ไปเจอกันออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้แต่ว่า มันเต็มเร็ว
ฮะ
โดยเฉพาะยิ่งออฟไลน์กรุณาเร่งแล้วเราจะได้ไปเจอกันเป็นการอัปเดตความรู้ดีๆแต่เมื่อกี้ที่เล่าให้ท่านฟังไปเช่นเรื่องของ Metaverse เรื่องของการใช้ ChatGPT
ครับ
ท่านจะเห็นว่าวันนี้รายการของเราไม่ได้เอาแค่โครงการนี้มาเล่าสู่กันฟังแต่ได้ใส่น้ำจิ้มองค์ความรู้เผื่อว่าจะได้เอาไปใช้แต่ว่าถ้าอยากได้เต็มๆก็ไปเจอกันวันนั้นได้
ฮะ ย้ำอีกรอบไปดูที่เว็บไซต์ mat.or.th นะครับ
.th นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่อยู่ในสมาคมการตลาดอีกเยอะมากท่านก็เข้าไปเริ่มสมัครเป็นยุวสมาชิกการสมัครสมาชิกการอ่านบทความดีๆนะครับแล้วก็มี
ครับ
โครงการที่น่าสนใจอีกหลายโครงการที่จัดขึ้นแล้วก็จะเกิดขึ้นภายใต้ สมาคมการตลาดเช่นเรากำลังจะพิจารณาทำเรื่องของจรรยาบรรณ ทางการตลาดไทยอีกครั้ง
ฮะ อันนี้ดีอันนี้ดี
ครับโลกเปลี่ยนไปขนาดนี้ จริงๆแล้วมันมีเส้นจรรยาบรรณในเชิงวิชาชีพทางการตลาดตรงไหนบ้างที่เราควรรู้ไปพร้อมๆกันและระมัดระวังเป็นต้นนะครับงั้นก็เรียนเชิญท่านใครที่รู้สึกอินมากแล้วรู้สึกเป็นนักการตลาดด้วยก็มาอยู่ใน
อืม
community เดียวกันที่มีความอบอุ่นดีครับ
อืม ครับวันนี้ผมกับอาจารย์เอกลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ